สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ พบกับ On c v อยู่กันในเกม The Legend of Neverland กันอีกแล้ว อันนี้เป็นตอนที่ สาม นะคะสำหรับเตรียมตัวก่อนเล่น วันนี้เราจะไปดู skill ของนักดาบกัน เรามาดูการโจมตีธรรมดาของดาบกันก่อนเลยดีกว่า นี่ เท่ไหมล่ะ เราว่านะเป็นท่าโจมตีธรรมดา ที่เท่ที่สุดของทั้งสี่อาชีพนี้แล้ว <laughs> ของทั้งสี่อาวุธสี่แบบนี้แล้วอะนี่การโจมตีของเขานะคะ จะเป็นแบบว่าการโจมตีในวงกว้าง นี่จะเป็นแบบว่า อะไรที่อยู่ด้านหน้านี่เราก็จะพุ่งเข้าไปแล้วก็ชับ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  <laughs> ดูโหดดูเท่มากเลยอะ เฮ้ยชอบชอบ ชอบ action เขามาก เรามาดู skill ของ อาวุธนี้กันดีกว่านะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาอัพ skill ของสายหลัก skill หลักของอาวุธนี้กันก่อน นี่เลย ค่อยๆอัพไป นี่ skill หลักนะคะ สู่ปัตตภีฟาดฟันต่อเนื่อง ทำลายสมดุล แล้วก็ฟาดฟันทันโทษ นี่ แล้วก็เรามาดู skill แรกกันนะคะจู่โจมทางอากาศ โอ้ จะเหาะขึ้นไปตีเหรอ ไม่ใช่ skill นี้นะคะ เป็นการโจมตีเป้าหมาย สร้าง damage ในชั่วพริบตา เมื่อเข้าใกล้เป้าหมายเนี่ย จะสร้าง damage เพิ่มอีกนะคะ โดยที่เมื่อเราโจมตีแล้วเนี่ย จะติดเอฟเฟกต์ของ skill ด้วย เอฟเฟกต์ที่ว่านี่ก็คือการตัดสังหารนั่นเอง ตัดสังหารเนี่ย น่าจะมีอยู่ในทุกๆ skill ของอาวุธดาบนะคะ เท่าที่ดูเมื่อกี้นี้เนาะ ตัดสังหารเนี่ยคือเมื่อเป้าหมายนะคะ เมื่อศัตรูเนี่ยมี เอช พี น้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะสร้าง damage เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ งั้นอาวุธนี้นะคะ เหมาะมากเลยอะที่จะเอาไป พี วี พี กันหรือลง arena เออ นะนะนะ ดูโหดมากเลยอะถ้าศัตรูเลือดน้อยนะ กดเปลี่ยนเป็นดาบ ชับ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 โหย โหดมาก ไม่แน่ใจว่า arena เปลี่ยนอาวุธได้หรือเปล่า <laughs> เรามาดู skill ที่ช่วย support skill นี้กันนะคะ skill ที่ support skill นี้ก็คือ skill กรีดร้องสังหารนั่นเองอ้า skill นี้ <laughs> เดี๋ยวเย็นไว้เย็นไว้ skill นี้นะคะจะช่วยเพิ่มแต้ม damage ให้กับ skill หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต้มอ่า มาดูสกิลถัดไปกัน สกิลถัดไปนะคะเป็นสกิลฟาดฟันต่อเนื่อง สกิลนี้จะสร้าง damage สามครั้งแก่ศัตรูที่อยู่ในระยะด้านหน้า แล้วก็ติดเอฟเฟกต์สกิลตัดสังหารไปด้วย อืม โหดจริงๆ ดาบเนี่ย แล้วก็มีสกิล อี ไอ จุนสึนะคะ จะช่วยเพิ่ม สองร้อยสามสิบ แต้ม damage ให้กับสกิลฟาดฟันต่อเนื่อง สกิลต่อมานะคะ สกิลตกสู่ปัตตภี สกิลนี้จะสร้าง damage แก่ศัตรูโดยรอบตัวเรา อ่า ทำให้ศัตรูล้มลงกระแทกแบบนี้เลย <laughs> โดยที่สกิลนี้นะคะจะมีเอฟเฟกต์ในการตัดสังหาร แล้วก็จะทำให้มีภูมิคุ้มกันต่อการกระแทกด้วย ถ้าเกิดเราอัพเฉือนกระจายไปด้วยเนี่ยนะคะ จะทำให้ตกสู่ปัตตภีเนี่ย มีแต้ม critical เพิ่มมากขึ้น สามร้อยห้าสิบ ด้วยนะ สกิลหลักต่อมานะคะ เป็นสกิลทำลายสมดุล สกิลนี้จะสร้าง damage แก่เป้าหมาย แล้วก็ติดมึนงงด้วย โอ้ สกิลนี้มีมึนงงนะ แล้วก็ติดเอฟเฟกต์สกิลตัดสังหารอีกเช่นเดียวกันนะคะ จะโหดขึ้นเมื่อเราอัพสกิลวุ่นวาย สกิลสุดท้ายของสายดาบแล้ว เป็นสกิลฟาดฟันโชด สกิลนี้จะปล่อยก๊าซพิษออกมาข้างหน้านะคะ แล้วก็ขับไล่เป้าหมาย <laughs> โอ้ย ขับไล่เป้าหมายไปเลยอ่ะ แล้วก็จะติดเอฟเฟกต์ตัดสังหารด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็เมื่อเราอัพสกิลข้ามเชื่อมต่อนะคะ จะทำให้อัตรา critical เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อัตรา critical ของสกิลฟาดฟันโทษลงทัณฑ์เมื่อกี้นี้นะคะ โอ้โห ชื่อสกิลน่ากลัวแล้ว การโจมตีก็ยิ่งน่ากลัวหนักกว่าเดิม <laughs> เอาล่ะ หมดแล้วสำหรับสกิลสายดาบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าจ้า บ๊ายบาย